บ่าวยอดพี่น้องมีคลิปมาให้ทุกคนได้เบิ่งไปเบิ่งคลิปกันพี่น้อง
ตัดอยู่โรงหมอใดโรงหมอหนึ่งก็ตามเนาะ ว่าอยู่ลาวอยู่เวียดห้ามให้เงินเขาเจ้าเด็ดขาดเด้อ มันจะมีคนออกมาขอเงินกินน้ำกินในดอกอ่าบางคนก็ถ้าผ่าตัดใหญ่หลายสิยากหลายสิเขาเจ้ามาขอล้านหนึ่งบางคนก็สามสี่ล้านก็มีบางคนก็ห้าแสนเนาะถ้าหากบ่มีนะบ่ต้องให้เด็ดขาดเนาะเพราะเงินตัวนี้มันบ่ได้ดีเลย เขาเจ้าห้ามเนาะแต่ละโรงหมอเขาเจ้าห้ามเบิดโรงหมอรัฐนะ ห้ามบางโรงหมอก็ติดป้ายคือโรงหมอร้อยสามเขาจะติดป้ายซะเลย ห้ามเด็ดขาดถ้าเห็นกรณีแบบนี้แม่นโทรฟ้องได้เลยอ่าบางคนก็ถืกไล่ออกย้อนไดเนาะ อ่าคือตอนนั้นไปโรงหมอมโหสถโรงหมอสถเขาเจ้าก็เตือนไดว่าถ้ามีคนมาขอเงินกินน้ำกินในบอกค่าผ่าตัดอหย่างต่างๆ ห้ามให้เด็ดขาดเนาะ เออเขาเจ้าก็บอกแนะนำดีเนาะคือบัดนี้ถ้าคนที่ได้ฟังก็คือไปห้ามให้เด็ดขาดเนาะว่ามันเป็นหน้าที่ของท่านหมอพยาบาลเขาเจ้าเฮ็ดให้เฮาอยู่แล้วเนาะอ่าเพราะว่าเฮาไปเฮาก็เสียค่าโรงหมอเฮาเสียค่าผ่าตัดอยู่แล้วเนาะ อ่าแบบนั้นท่านหมอเขาเจ้าได้เงินจากไสเขาเจ้าก็ได้เงิน
สวัสดีครับพี่น้องบัสบูสุคนคลิปที่ให้เบิ่งไปพี่น้องเป็นคลิปของหนุ่มลาวเนาะที่เรียนแพทย์นะพี่น้องเนาะอยู่ทางฝั่งสปปลาวเนาะเรียนแพทย์ปีที่เจ็ดเนาะใกล้จะจบแล้วล่ะ เพิ่นนะพี่น้อง ซึ่งบ่าวยอดได้ไปฟังเนาะในใจความคือเนาะ ถ้าหากว่าไปผ่าตัดเนาะมีคนยื่นเงินให้เนาะมีคนไปเรียกเก็บเงินก็บอกว่าไม่ต้องให้เนาะ หนึ่งละก่อนที่จะบอกว่าให้เนาะให้คน ที่ไปผ่าตัด บอกให้ให้เงินคนที่มาเรียกเงิน คนที่เขาไปผ่าตัดเนาะ เขาไม่ได้อยากได้เสียเงินดอกนะบ่ยอดเชื่อเลยว่าทุกคนบ่อยากเสียเงินเนาะอยากเสียแค่เงินผ่าตัดเนาะ แล้วก็กลับบ้านไม่ได้อยากเสียเงินให้ส่วยไม่อยากเสียเงินใต้โต๊ะ แต่ทำไมเขาถึงทำ เพราะมันจำเป็นเนาะ จากที่เขาเสียแล้วการบริการดีขึ้นเนาะ ทุกอย่างมันดีขึ้น อย่างเช่นหนุ่มลาวคนนี้บอกว่าเออมันผิดจรรยาบรรณเนาะมัน ปกติคนต้องรักษาผู้ป่วยคนไข้ เนาะเป็นแพทย์เป็นหมอ ซึ่งบ่าวยอดก็เข้าใจนะหลายคนเขาก็เข้าใจแต่ ถ้าหากว่าจะโทษคนที่ให้เงินต้องโทษคนที่มาเรียกเงินก่อนเนาะคนที่บริการพวกคุณนั่นแหละพวกคุณที่เป็นหมอเนาะอย่างเช่นบ่าวยอดเองเนาะประชาชน เสียเงินไปแล้วผ่าตัดยี่สิบล้านกีบเนาะ ยี่สิบล้านกีบหรือว่าสิบล้านกีบก็แล้วแต่แต่ต้องเสียเงิน ให้ คนที่ไปผ่าตัดหนึ่งล้านคนที่มาดูแลหนึ่งล้าน แบบนี้บ่มีไผอยากเสีย แต่ทำไมถึงเสียเนาะ หลายคนก็เสีย โดยเฉพาะคนมาแต่บ้านนอกเนาะ อย่างบ่าวยอดถ้าได้เข้าไปในอำเภอ ไปตัวเมืองเนาะ บ่าวยอดก็ครั้งหนึ่งแม่บ่าวยอดได้ผ่าตัดเนาะ ไอ้ถุงน้ำดีเนาะพี่น้อง ตอนนั้นแม่บ่าวยอดแม่บ่าวยอดผ่าตัดนะ ก็ต้องทำธรรมเนียมเหมือนเขาทำนั่นแหละ เราก็ต้องได้เสีย เหมือนเขาบอกว่าโทรเลยประกาศเลยมีสิทธิ์ถึงไล่ออกเนาะ คุณจะไปโทรที่ไหนเนาะ ใครจะเอาเบอร์ให้คุณเนาะ นอกจากคนที่มีอิทธิพลเนาะ เขามาเห็นไม่ต้องโทรหรอกเนาะ เขาเห็นเขาก็นบยกมือไหว้แล้ว คนที่มีอิทธิพลน่ะ ซึ่งคนบ้านนอกเนี่ยอย่าบอกว่าจะไปโทรพ้องเลย แค่เห็นหน้าหมอมันก็สั่นแล้ว เห็นหน้าตำรวจเห็นหน้า เพราะว่าอยู่บ้านนอก มันมีแต่กองหลอน มีแต่ผู้ใหญ่บ้านเนาะ ใหญ่สุดแล้วบ่เคยเห็นบ่ได้มีโอกาสได้เห็นบ่ได้มีโอกาสได้มาโลกกว้างเนาะ แต่ถามว่าเขาผิดไหม แน่นอนละคนให้ก็ผิด คนรับก็ผิด ถ้าคนรับเนาะไม่รับบ่าวยอดเชื่อเลยนะ ว่าคนทุกคนเขาไม่จ่ายแน่นอน ถ้าบริการดีเนาะ ถ้าเขาให้เขาให้เป็นสินน้ำใจต่างหากที่บริการดี แต่นี่บริการก็ไม่ได้เรื่องเนาะ บริการไม่ดี มาเรียกเงิน แล้วทำไมถึงจ่าย เพราะว่าจากหลังจากที่มันได้เงินแล้ว มันบริการดีเนาะ ซึ่งมันแตกต่างจากทางฝั่งประเทศไทยนะ บ้านเราเนาะ บ่าวยอดว่าได้เลยว่าแตกต่างจากประเทศไทย ที่เขามีระบบระเบียบกล้องวงจรปิดเนาะ โรงพยาบาลสะอาดมีหลายชั้น บ้านเราเหมือนประเทศไทยไหม มันบ่คือพี่น้องมันบ่คือเนาะ อย่างเช่นเจ้าเฮียนในทฤษฎี บ่าวยอดอยากให้เจ้ามาลงบนตัวจริง แต่ว่ามีญาติพี่น้องของเจ้านะ ที่มีโอกาสได้ไปโรงพยาบาล แล้วจะรู้ว่าการที่เขาให้เงินเนาะให้ไปเพื่ออะไร ทำไมเขาถึงให้ เจ้ามาตั้งคำถามว่าอย่าให้เด้ออย่าบอกอย่าให้ ถ้าบอกว่าคนให้เงินเนี่ยอย่าให้เนี่ย คุณต้องบอกพยายามบอกคนที่มาเรียกเก็บเงิน หรือบอกคนที่ดูแลโรงพยาบาลเนาะเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาล บอกมาดูแลเนาะมาดูแลคนที่เขามาจากบ้านนอกหน่อยเนาะบางคนคนบ้านนอกไม่ได้มีโอกาสได้เรียนเนาะไม่ได้รู้กฎหมาย ไม่ได้รู้ความจริง เขาคิดว่าเขาเคยให้เนาะคนอยู่บ้านนอกนะเขาคิดว่าให้แล้ว มันก็เป็นธรรมเนียมนะเราต้องจ่าย ซึ่งพอมีคนมาเรียกเคาะประตูห้องก๊อกก๊อกก๊อกเนาะขอค่ากินน้ำกินในสองแสนสองแสนกีบหรือว่าสามแสนกีบหรือว่าหนึ่งล้านก็แล้วแต่ เขาก็จำเป็นต้องให้เนาะสี่ร้อยห้าร้อยพันหนึ่งสองพันสามพันแล้วแต่ เขาก็ต้องให้ เพราะวินาทีตรงนั้นเขาก็อยากให้ญาติเขาหาย เขาก็อยากให้คุณหมอผ่าตัดให้ได้ดี ถ้าในกรณีที่มันไม่ดีเนาะผ่าตัดเหมือนอย่างหนุ่มลาวคนนี้บอกว่าผ่าตัดถ้าไม่ดีก็เขาก็จะโดนลงโทษนู่นนั่นนี่ แล้วมันมีบ่เนาะ มันมีบ่ที่คนทำความผิดแล้วโดนลงโทษ มันบ่มีเนาะ แล้วทำไมถึงเกิดขึ้น บางคนอาจจะเป็นลูกเจ้าหน้าที่ที่ใหญ่ๆนะ ที่อาจจะไปฟ้อง อย่างบ่าวยอดเองจะไปฟ้องที่ไหน หรือว่าเพื่อนๆเขาจะไปฟ้องที่ไหน เอาตัวตัวเองยังไม่รอดเนาะ บ่ได้ไปฮู้ผู้ใด ซึ่งการที่มันมีแบบนี้เนาะ มัน มันบ่ต้องโทษเนาะ บ่ต้องโทษชาวบ้านตาดำๆ มันต้องโทษคนที่ดูแลระบบเนาะ มันต้องโทษคนที่รับส่วย ถ้าคุณไม่รับ เขาก็ไม่จ่ายหรอก ไม่มีใครอยากเสียเงินฟรีๆนะ นี่คือสิ่งที่เห็นแล้วบ่าวยอดนำมาพูด นำมาเล่าจากปากคุณว่าให้ทำไมเนาะ ให้เพราะความอยากหายนะพี่น้อง อยากหาย ถ้าทำแล้วมันโอเค มันสบายใจ ทุกคนแน่นอนก็ต้องทำ แล้วทำไมถึงประเทศไทยไม่มี เพราะเขาบริสุทธิ์ เพราะเขาปฏิบัติดี ถ้าแบบนี้ คุณยังคิดว่าชาวบ้านให้เป็นเรื่องที่ผิด ผิดแน่นอนแหละมันผิด บ่าวยอดก็ยอมรับว่ามันผิด แต่ถ้ามีคนบริการดี ไม่มีคนมาเรียกเก็บเงิน บ่าวยอดเชื่อนะ ว่าเขาคงไม่ให้ กว่าจะได้หนึ่งบาทหนึ่ง บางคนขายวัวขายควายขายที่ดิน เพื่อมารักษา ไม่ใช่มาฟรีๆนะ ไม่ใช่เขาเป็นเศรษฐีนะ ถ้าเป็นเศรษฐีเขาเปิดโรงพยาบาลเองแล้วนะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง